สวัสดีครับได้ยินชัดใช่ไหมฮะก็สวัสดีครับท่านวิทยากรนะครับแล้วก็น้องๆทั้งหลายนะครับรวมถึงทีมของไทยพีบีเอสด้วยนะครับ จริงๆอยากจะบอกว่าชีวิตผมทั้งชีวิตนะ ก็ทำสารคดีมาตลอดนะครับเป็นบรรณาธิการนิตยสารสารคดีมา 20 ปีนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำผลิตรายการสารคดีให้กับช่องไทยพีบีเอสนะฮะ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าวันนี้พวกเราจะทำสารคดีเกี่ยวกับ คนใช่ไหมครับ ผมมีข้อหนึ่งอยากจะบอกให้ฟังว่าจำไว้เลยนะครับว่า คำถามที่ดีมีค่ามากกว่าคำตอบที่ได้รับ งงไหมครับ ถ้าน้องอยากเป็นคนทำสารคดีที่ดีจำข้อนี้ไปก่อนเลยนะครับว่าคำถามที่ดีมีค่ามากกว่าคำตอบที่ได้รับเพราะอะไรครับ เวลาที่เราจะถามคน โดยเฉพาะคนที่เราไม่รู้จักคนแปลกหน้าเนี่ย เราไม่มีเวลาเยอะหรอก เรามีเวลาน้อยมาก น้องก็ต้องทำการบ้านดีๆว่าจะถามอะไรเขายกตัวอย่างนะครับสมมติว่าน้องได้รับมอบหมายไปทำ คนเขมรที่มาทำงานในประเทศไทยในช่วงนี้ที่เกิดความขัดแย้งระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศเขมร นะครับไปคุยกับ ทราบไหมครับว่า แรงงานเขมรนี่มาประกอบอาชีพประเทศไทยเยอะที่สุดคืออาชีพอะไรครับ ซึ่งจำเป็นมากเลยนะ เป็นกรรมกรครับรับเหมาก่อสร้างนะครับช่วงนี้ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานมากเพราะว่าโดน กลับไปหมด สมมติว่าน้องไปสัมภาษณ์ คนงานกรรมกรเขมรคนหนึ่งเนี่ย ระหว่างสองคำถามนี้จะถามอะไรครับคำถามแรกพี่ครับพี่ได้เงิน ค่าจ้างรายวันวันเท่าไหร่ครับ กับอันที่สอง พี่กลับไปแล้วพี่คิดว่าฮุนเซนจะทำอะไรกับพี่ คำถามไหนน่าสนใจกว่าครับ เพราะอะไรครับคำถามที่สอง ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นคำถามที่สองใช่ไหมครับ แต่คำถามที่สองผ่านการคิดมาก่อนถูกไหมผ่านการมองบริบทความสนใจของโลกว่าวันนี้เขาสนใจเรื่องอะไร คำถามแรกถามเพราะว่าเป็นคำถามที่อะไรครับ พื้นฐานมาก เหมือนกับว่าเจอใครก็กินข้าวยังคะ พี่ได้แรงงานวันเท่าไหร่ อันนี้คือหัวใจสำคัญในการที่
คนยังไม่
เราจะทำสารคดีชีวิตที่ดี
มีตำแหน่งว่างอยู่ จะได้ให้ไป
คุณต้องทำการบ้านมาก่อน
คนหนึ่งเพื่อจะเดินใหม่
คำถามที่ดีในโลกนี้โดยเฉพาะคำถามของนักข่าวเก่งๆของโลกเนี่ย
ใหม่หมายความว่า ถ้าน้องฝั่ง
ล้มรัฐบาลได้ นะครับคำถามของนักข่าววอชิงตันโพสต์บางคนที่สามารถจะล้มประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ เพราะว่าเขาเตรียมการบ้านมาก่อนว่า ถามนายกมีเวลาเสี้ยววินาทีถามประธานาธิบดีก่อนมีเวลาเสี้ยววินาที คุณจะถามอะไรอ่ะ นะครับอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากเรื่องที่สองนะครับ มีละครสองเรื่อง เรื่องแรก พระเอกนางเอก กินข้าวกันในสวน ร้านอาหารแห่งหนึ่งกินไปกินมากินไปกินมาก็พูดกันไปพูดกันมาแล้วก็ โปรดติดตามตอนต่อไป กับเรื่องที่สอง พระเอกนางเอกนั่งกินข้าวกินไปกินไปกินมา สักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหยุดนะอีนางตอแหล โปรดติดตามตอนต่อไป อยากดูเรื่องอะไรครับ เพราะอะไรครับ ลองวิเคราะห์ที่ทำไมคุณอยากดูเรื่องที่สอง เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ วิเคราะห์ดีๆนะทำไมอยากดูเรื่องที่สอง เพราะอะไรครับ
เพราะว่าแบบว่าอยู่คือเขานั่งกินข้าวกันอยู่สองคนดีๆใช่ไหมคะแล้วก็มีใครก็ไม่รู้มาด่าเขาว่า อะไรหยุดนะอีนางตอแหลแบบเนี้ยค่ะมันดูมีอะไรให้ลุ้นว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้เขาไปทำอะไรกับผู้ชายคนนั้นหรือเปล่าเลย ทำให้มีคนมาด่าเขาแล้วทีนี้เรายังไม่ทราบว่ามันคือเรื่องอะไรแล้วเขาบอกว่าติดตามตอนต่อไปเราก็เลยลุ้น
แล้วทำไมเรื่องแรกไม่น่าสนใจอ่ะ
เพราะว่ามัน ดูแบบก็แค่นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปมันจะเป็นอะไรอะค่ะมันดูไม่ลุ้น
แล้ว โอเค ไหนใครคิดว่าเรื่องที่สองยกมือครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าวิเคราะห์นะครับ ความขัดแย้ง เกิดขึ้นแล้วในเรื่องที่สองถูกไหมครับ ความขัดแย้งนี่แหละคือหัวใจสำคัญในการเขียนสารคดี เรามักจะคิดว่าความขัดแย้งคือหัวใจสำคัญในการเขียน ซีรีส์ในการเขียนนิยายเราก็เลยไม่รู้สึกว่าความขัดแย้งเนี่ยคือ หัวใจสำคัญของการทำสารคดีด้วยเพราะว่าคนทำสารคดีส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าจะต้องมีความขัดแย้งก็เล่าไปเรื่อยๆแต่จริงๆอ่ะทุกอย่างมีความขัดแย้งหมด น้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยก็ขัดแย้งกับตัวเองแล้วว่า จะรูดมือถือดีหรือว่าเข้าห้องน้ำดีหรือทำทั้งสองอย่าง ความขัดแย้งเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่ความขัดแย้งเนี่ยมันทำให้เรื่องมันสนุกมันน่าสนใจ ครั้งหนึ่งพี่เคยไปทำสารคดีเรื่อง ชีวิตคนไร้บ้านนะครับไปคุยกับ แม่ค้าที่ไม่มีบ้าน ตกเย็นต้องนอน จตุจักร นะครับเพราะว่ามีบ้านไม่รู้เป็นนอนไหนก็ต้องนอน แล้วพี่ก็สังเกตว่า แม่ค้าเขานอนนานมากเลย นอนนานมากผิดปกติเลย เราก็ตอนแรกเราก็นึกเขาขี้เกียจเนาะ นี่เราตัดสินเขาแล้วไงเราขี้เกียจแต่ว่าพอสังเกตไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่ะ ทราบไหมครับทำไมเขานอนเยอะๆนอนเยอะมากเลย เพราะว่า เขาบอก วันหนึ่งเขาก็บอกพี่บอกว่า ในความฝันเนี่ยเขามีบ้าน แต่ในชีวิตจริงก็ไม่มีบ้าน เขาเลยอยากจะนอนหลับตานอนมันไม่มีมันไม่ทุกข์ไง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแม่ค้า สามารถ มีคำพูดที่สวยหรูขนาดนี้ได้แต่เป็นคำพูดที่มันกลั่นมาจากความรู้สึกจริงๆไงว่า ซึ่งเขาไม่ได้เสแสร้งแต่ว่านี่คือเรื่องจริงว่าทำไมเราจะสังเกตได้เราเห็นขอทานเห็น คนข้างถนนทำไมเจอแล้วนอนขี้เกียจชิบหายเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะ แต่แน่นอนว่ากว่าที่เราจะรู้อะ แวบแรกเราก็ไปตัดสินเขาแล้วใช่ไหมครับว่า ขี้เกียจนี่ แต่จริงๆไม่ใช่เขามีเหตุผลของเขา แต่การมีเหตุผลของเขาเนี่ยคือการเฝ้าสังเกต อย่าตัดสินอะไร ว่ามันคือความจริงเอาความจริงคือเขา ขี้เกียจก็เลยไปตัดสินเขาเขาเป็นคนขี้เกียจผู้ใช้แรงงานเป็นคนขี้เกียจก็เลยชอบนอน แต่เวลาพูดถึงความจริงนะครับเชื่อไหมครับว่าความจริง จะบอกว่าอย่าไปยึดมั่นกับความจริงที่คุณเห็นนะ น้องๆหลายคนคงทราบใช่ไหมครับเมื่อหลายหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยเรามีความเชื่อตลอดว่า โลกแบนใช่ไหมครับ นั่นคือความจริงในอดีตว่าความจริงแท้ 100% เลยว่าความจริงว่าคือโลกแบนแต่สุดท้ายเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่าโลกมันไม่แบนถูกไหมครับโลกมันกลมแต่ความจริงในอดีตคือโลกมันแบน หลายร้อยปีต่อมาเนี่ยเราเชื่อโดยสนิทใจว่า โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เชื่อโดยสนิทใจเลยนะครับ ในคัมภีร์ไบเบิลก็บอกโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่สุดท้ายกาลิเลโอคอเปอร์นิคัสก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่โลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนี่คือความจริงอีกชุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ มั่นหมายว่าอย่าไปติดกับดักความจริงที่เราเห็นต่อหน้าว่าเอ้ยชัวร์แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต่างอะไรจากที่เราดู Facebook ดู Twitter ดู TikTok แล้วก็เชื่อโดยสนิทใจเลย นะครับการเป็นคนทำสารคดีที่ดีเนี่ยอย่า แค่ตั้งข้อสังเกตอย่าเชื่ออะไรง่ายๆฟังไว้เยอะๆนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ ครับผมเชื่อว่า โลกยุคใหม่เนี่ยคนทำสารคดีเนี่ย จะมีส่วนในการที่จะทำให้โลกมีคุณภาพมากขึ้น นะครับ การที่เราจะผลิตสิ่งที่ดีๆออกมาได้เนี่ยเราจำเป็นต้อง สังเกตเราจำเป็นต้องอย่าเชื่ออะไรเยอะเราจำเป็นต้องเข้าใจกับมันก่อนที่เราจะไปตัดสินเขา ครับขอต้อนรับสู่โลกของสารคดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะครับ